หามุมก่อนนะคะ Bonjour สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เดี๋ยวนาจะมาแชร์ความรู้ภาษาฝรั่งเศสนะคะเนื่องจากว่าไอเดียนี้เกิดมาจากมีน้องสาวตัวแสบนะคะ จะหนีไปเที่ยวยุโรป ทีนี้นางก็เลยบอกว่าจะมาขอเรียนภาษาฝรั่งเศสกับพี่นานะคะ แค่วันไปแค่วันเดียวนางก็อยากจะมาเรียน <laughs> นะคะ แต่ว่าก็ดีเป็นข้อดีนะคะ เนื่องจากว่าเอ้ยถ้าเราได้เอาไปใช้ มันก็เหมือนเราเอาไปฝึกใช้กับคนที่เป็นเจ้าของภาษาที่นู่นเลย แล้วแบบเขาก็คงแบบเฮ้ยนางเอเชียนางนี้ไม่ธรรมดาอะไรอย่างนี้ <laughs> นะคะ ก็เดี๋ยวลองเอาไปฝึกใช้กันดูนะคะ จะฝากเอาไว้ทั้งหมดวันนี้ แปด คำด้วยกันนะคะ ลองเอาไปฝึกออกเสียงตามนะคะ แล้วถ้าใครมีคำถามมีปัญหาว่าเออออกเสียงอย่างนี้ถูกต้องไหมอย่างเงี้ยค่ะ มาพูดคุยกันได้ หรือใครอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ที่ไปฝรั่งเศสครั้งแรกเป็นยังไง ก็มาแชร์กันได้นะคะคำแรกนะคะ ง่ายมากคำว่า café café คำว่ากาแฟเดายากไหมคะ <laughs> นะ un café ก็คือกาแฟแก้วหนึ่ง ซึ่งกาแฟในประเทศฝรั่งเศสแม้กระทั่งประเทศไทยเรานะคะ ตอนนี้ก็มีทั้งหลายประเภทแล้วเนาะ เอสเปรสโซ่ อเมริกาโน่ ลาเต้ quoi d'autre คาปูชิโน่นะคะ noisette allongé décaféiné et cetera เอาคำว่ากาแฟไปก่อน <laughs> ง่ายๆนะคะคำที่สองก็คือ thé thé ว่าชาในภาษาไทยนั่นเอง un thé un thé s'il vous plaît ก็คือขอชาแก้วหนึ่งค่ะคำที่สามค่ะ chocolat chocolat ก็คือช็อกโกแลตหรือคำว่าช็อกโกแลตในภาษาไทยนั่นเองนะคะคำนี้ง่ายมากเนาะเดากันได้คำที่สี่ก็คือคำว่า โอ <laughs> ดูคำเดียวสั้นๆ แต่ว่าถ้าเอาไปใช้จริงๆ คือให้ใช้คำว่า une une ที่แปลว่าหนึ่งในเพศเมียนะคะ เพศภาษาเพศภาษาอังกฤษ เอ้ย ขอโทษ ภาษาฝรั่งเศสนะคะ เพศหญิงนะคะ une bouteille d'eau une bouteille d'eau une bouteille d'eau ก็คือน้ำหนึ่งขวดค่ะคำที่ห้าไม่ยากเลยค่ะ เผื่อใครชอบกินโค้กนะคะ ก็สั่งคำว่า un coca un coca นะคะ ส่วนสามคำที่เหลือจะเป็น adjective หรือคำขยาย สิ่งที่เราจะสั่งกินนั่นเอง เช่นว่า chocolat chaud คำว่า chaud คำที่หกนะคะ แปลว่าร้อน ก็เป็นคำที่ขยายความว่าเราต้องการกินช็อกโกแลตร้อน ไม่ได้อยากกินใส่น้ำแข็ง คำต่อไปก็คือคำว่า glacé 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 ก็คือแปลว่า ice หรือเย็นนั่นเองนะคะคำสุดท้ายก็คือคำว่า frappé Frapper ซึ่งถ้าสะกดเป็น verb นะคะ frapper แปลว่า ขว <laughs> ก็คือฟาด ก็คือตบ นะคะ แต่ว่า ไอตัวเนี้ย frapper พอเป็น adjective มันก็คล้ายๆกัน ก็จะเป็นคำที่ขยายคำว่า มีการเอาน้ำแข็งมาตบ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  <laughs> ให้นึกภาพตามนี้เนาะเผื่อมันจะช่วยจำได้ ตบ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 จนละเอียด โดนตบจนละเอียดนะคะ ก็คือ frapper เช่น un cappuccino frappé cappuccino frappé cappuccino แก้วหนึ่งค่ะ cappuccino ปั่นแก้วหนึ่งนะคะ คนให้ทั้งหมดแปดคำเนาะ un café un thé un chocolat de เอ้ย de l'eau une bouteille d'eau un coca un un chaud glacé frappé อ่ะก็ฝากไว้เท่านี้ แปด คำนะคะ แล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าจะมาทำคลิปแชร์ความรู้กันใหม่นะคะ À la prochaine!